นอกจากนั้นเผือกเผือกแล้วก็เผือกนะครับ อันนี้ก็เผือกนะครับ แล้วก็ข้อที่เผือกตายไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ EP นี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเอาต้นไม้ออกจากถุงกันนะครับ ที่ผมทำการเปิดปากถุงทิ้งไว้1คืนนะครับ ที่ EP ที่แล้วนะครับ เพื่อให้ต้นไม้ปรับสภาพนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นต้นไม้ที่ผมทำการเปิดปากถุงทิ้งไว้เมื่อวานนะครับ เรามาเอาต้นแรกออกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น monstera albo นะครับ อันนี้มันแทงออกด่างเผือกนะครับ เผือกไป1ต้น กำลังจะบานละ ต้นที่2นะครับ อันนี้จะเป็นไม้วางข้อนะครับ ข้อตอนเนี้ย ออกด่างมานิดนึง ดีใจหน่อย เดี๋ยวต้องลุ้นอีกใบหนึ่งว่ามันด่างต่อเนื่องไหมนะครับ ต้นที่3นะครับ ต้นที่3ออกเผือกนะครับ อันนี้บานไปละ เผือกต้นที่2นะครับ ส่วนต้นที่4นะครับ เผือก ไปอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมทำการอบประมาณ 7-8 ต้น เผือกไป 1 2 3 4 5 ต้นนะ เผือกไปอ่ะ อันนี้จะเป็น มอนสเตล่าไอภูฉลุยักษ์นะครับ ที่ทำการอนุบาลนะครับ ที่มันไม่งอก ตอนนี้รอดแล้วครับ ใกล้จะบาน1ใบละ ที่ EP ผมจำไม่ได้ว่า EP ไหนก็ลองเข้าไปดูนะครับ ที่ผมทำการอนุบาลไว้ อันนี้รอดแล้วนะครับ ที่ใบแม่มันไหม้นะครับ อันนี้จะเป็นอัลโบที่ผมทำการเพาะพันธุ์ไว้ที่ EP 10 นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ ซึ่งผมได้มา2ต้นที่ด่างนะครับ นอกจากนั้นเผือก เผือก แล้วก็เผือกนะครับ อันนี้ก็เผือกนะครับ แล้วก็ข้อที่เผือก เผือกตายไปแล้วนะครับ ก็ผมทำการเพาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต้นนะครับ 8 ต้น เผือก ด่างแค่3นะครับ นอกนั้นเผือกไป5นะครับ คือไม้เผือกเป็นไม้พิการนะครับ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ แบบนี้ครับ เนี่ยครับบานมา1ใบ อันนี้จะเป็นใบแม่มันนะครับกำลังอบอยู่ยังไม่เอาออกนะครับใบแม่มันกำลังจะแทงหน่ออยู่ เดี๋ยวรอมันบานอีกหนึ่งใบผมก็นำเอาออกนะครับใบแม่มันด่างฮับ ค่อนข้างทำยากนะครับ แล้วเวลามือใหม่จะไปซื้อต้นนะครับผมขอเรื่องนะครับเรื่องที่จะซื้อนะครับต้องดูตาก่อนนะครับ ผมรับปากไอ คนในช่อง YouTube หลายคนแล้วว่าจะทำวิธีดูตาให้ยังไม่ได้ทำเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงว่างๆเดี๋ยวผมทำลงไปให้นะครับช่วงนี้ก็อัดวิดีโออย่างเดียวนะครับเลยไม่ได้เข้าไปทำนะครับและ ต้นไอ เงินไหลมามัน ลายแดงขึ้นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นภูฉีกนะครับภูฉลุยักษ์นะครับ ก็ผมปกติผมจะไลฟ์ขายบนในเพจนะครับก็ยังไงก็เข้ามาชมกันได้นะครับทุกวันเสาร์ตอนเย็นนะครับ ผมจะเข้ามาไลฟ์นะครับ ก็วันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ